เอาล่ะโอเคนะครับกลับมากับผม Lafaello Hardcore Channel นะครับในที่สุดก็ได้เล่นสักทีกันนะครับกับเกม Mega Man เจ็ด อันนี้นี่พยายามอัด สองสาม ทีแล้วนะแต่ กว่าทุกอย่างมันจะ work ได้ก็ตามนั้นครับไม่รู้จะพูดอะไรต่อเลยไม่รู้จะแก้ตัวยังไงดีโอเคเราเริ่มเกมเลยดีกว่าเพื่อไม่เสียเวลาก็สำหรับเนื้อเรื่องตอนนี้คือเช่นเคยครับด็อกเตอร์ไวลี่พยายามที่จะกลับมายึดครองโลกอีกครั้งหนึ่ง นะ โดยที่ก็หนีไม่พ้นเมกาแมน ให้มันเหนื่อยเล่นอีกแล้วคราวนี้นี่มีตัวตัวละครใหม่เพิ่มขึ้นมาสองตัวนะครับคือเด็กผู้หญิงที่อยู่ข้างๆตัวเรา กับ เฮียที่ขับหุ่นเอ่อเฮียที่เป็นหุ่นยนต์ขับรถอยู่อ่า สำหรับเฮียที่ขับเอ่อขับรถอยู่ตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวจะไปมีบทช่วยเราต่อสู้ในเมกาแมนภาคแปดด้วยนะครับ แต่สำหรับภาคเจ็ดนี่ผมไม่รู้นะว่า เขาจะทำอะไรเพื่อเราได้บ้าง โอเคพร้อมลุยใส่หมวกแล้ว อ๋อไม่ใช่อันนี้ฉันขอโทษฉันผิดเอง เดี๋ยวฉันจะหยิบอันใหม่ให้นายนะ อ่ะ ขอบใจมากพี่หุ่น <coughs> ถึงกับไอกันเลยทีเดียว โชคดีเมกาแมน ไม่มีปัญหาแล้วจะส่ายหัวทำไมอ๋อไม่ได้ส่ายหัวแค่มองซ้ายมองขวา ด็อกเตอร์ คุณเป็นไงบ้างนะยังไหวหรือเปล่า ไม่เมกาแมนตอนนี้เราไม่มีเวลาแล้วไวลี่มันบุกโจมตีฐานวิจัยของเราแล้ว แล้วมันก็หุ่นยนต์บางส่วนไป แล้วก็เอาไปทำเป็นลูกน้องของมัน เหมือนยังเคยแน่นอน เอ้ยไม่สิภาคนี้นี่ลืมไป หุ่นยนต์บางส่วนนี่ด็อกเตอร์ไวลี่ไม่ได้สร้างเออไม่ใช่ไม่ได้จับมาแล้วมาแปลงสมองนี่เหมือนภาคแรกๆหุ่นยนต์ส่วนใหญ่นี่รู้สึกว่าถูกด็อกเตอร์ไวลี่สร้างขึ้นมาในภาคนี้ อ่าคราวนี้เราจะได้เจอกับผลงานของด็อกเตอร์ไวลี่เองเลยนะครับ อ่า โอเคในเมื่อมันถึงเวลาที่ผมต้องไปลุยก็ ผมต้องไปลุยทำไมผมรู้สึกว่า ผมรู้สึกว่ามันแปลกๆปุ่ม แป๊บนึงนะครับเดี๋ยวขออนุญาตปรับปุ่มแป๊บนึง อ่าโอเคไม่มีปัญหาแล้วเมื่อกี้นี้นี่ ปุ่มกระโดดดันไปอยู่เป็นปุ่มสี่เหลี่ยมแล้วปุ่มสามเหลี่ยมดันกลายเป็นปุ่มไอ้นี่ เอ่อปุ่มยิง อืมในภาคนี้เปลี่ยนมาเก็บเริ่มมีน็อตให้เก็บแล้วนี่ เออแต่รู้สึกน็อตมันเล็กนะอืมอุ๊ย เออเพิ่งสังเกตเห็นหลอดเลือดทำดีขึ้นแฮะทุกอย่างดีขึ้นมากเลยภาคนี้ ป้าบเข้าไป เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเองเป็นหุ่นยนต์ที่บุกโจมตีเมืองตอนแรกนี่ใน cutscene โอ้ยโอ้ยโอ้ยแล้วผมทรง mohawk ซะด้วย ป้าบ เฮ้ยมันสู้อืมอืม ใจเย็นใจเย็นใจเย็นเฮีย เฮ้ยแต่ผมชอบภาพนี้นะภาพการ์ตูนมันแบบ เวลาศัตรูโดนโจมตีหรืออะไรยังไงเป็นแบบว่า มันเหมือนมีเขาเรียกว่าอะไรกันดีเรียกว่าอะไรดีล่ะ การแสดงออกทางความรู้สึกของตัวละครอีกฝั่งอะเออมันรู้สึกเกมมันมีชีวิตขึ้นมากอะ อ่าเทียบกับภาคแรกๆที่มันผ่านมานะ โดนยิงแล้วกลายเป็นชิ้นๆหายไปเดี๋ยวไอหุ่นยนต์ตัวเมื่อกี้มันมันตายเร็วจัง เออดีแล้วล่ะอย่าตายยากเลยเดี๋ยวมีปัญหา ไม่น่าจะใช่บอสนะเลือดก็ไม่ขึ้นมา ฮะในที่สุดนายก็มีบทแล้วสินะอุ๊ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเองคือบอสสินะ โอ้ยเจ็บ คิดจะสู้กับ เมกาแมนอย่างนั้นเหรอ อะยังสู้กันไม่เสร็จเลยนี่นายเข้า cutscene ได้ไง นี่น่ะเหรอเมกาแมน ฉันรู้จักนายเหรอ ฉันชื่อบัส ฉันจะเป็นผู้จัดการแกเองฉันเป็นผู้ถูกเอ่อฉันถูกสร้างขึ้นโดยด็อกเตอร์ไวลี่ การต่อสู้ของเราน่ะอีกไม่นานก็จะมาถึง นี่แค่น้ำจิ้ม แล้วเจอกัน บัส ใช่เหรอมันชื่อฟอร์เซ่ไม่ใช่เหรอแล้วผมจำผิดตัว โอเคเมื่อกี้นี้ก็ใครอยากจำสูตรก็จำได้นะครับ ไม่ต้องเล่นด่านแรกมาถึงปุ๊บเลือกบอสแปดตัวได้เลยเออแต่ภาพนี้เหลือสี่ตัวแฮะ โอเค ไม่มีชื่อบอสขึ้นด้วยเวลาเราจิ้มที่หน้า หรือว่าใต้หน้าบอสโอเคมา ลองลุยกับบอสตัวนี้ก่อนละกัน ต้องเข้าข้างในถึงจะเจอ อืม มนุษย์เมฆงั้นเหรอ น่าจะใช่นะ ถ้าไม่ใช่ก็ขออภัยด้วยละกัน เฮ้ยไอ้นกนี่มีคดีกับเราตอนเล่นภาคแปด เอาอีกแล้วไอ้พวกเล่นเหี่ยว จะพูดว่าเกลียดเกลียดก็ไม่ได้เฮ้ยมันไม่ขึ้นมา เอ้ยเออจะว่าไปเราดูก่อนเรามีอะไรบ้าง เฮ้ยเรายังมีหมาอยู่ แป๊บนึงนะมันกระโดด น่าจะกระโดดได้แค่นั้นแหละ โอเคครับภาคนี้บัสเอ้ยไม่เออถูกแล้ว บัสยังมา ชุลาสซาร์ไม่ใช่บัส เริ่มจำชื่อตัวละครสลับกันแล้วบัสคือฟอร์เซ่ ส่วนลัสนี่คือหมา ส่วนบีทคือนกอ่า ลัสของเราเนี่ย นี่อะไรเนี่ย แล้วมันก็ตก ช่างมัน ลัสเนี่ยภาคนี้ตอนนี้ มีแค่กระโดดขึ้นฟ้าสินะ เฮ้ยอันนี้เราอย่างนี้เราก็ใช้ลัสขึ้นไปได้ใช่ไหม ทำไมยิงมันแล้วมันไม่กลับเป็นเหมือนเดิม ไม่เป็นไรเราไม่สนใจมันเราต้องเอาชีวิตก่อน ถึงไหมเอ้ยถึงด้วย อ่า ชีวิตก็มาถือว่าเป็นการเริ่มเกมที่ดี มันเปลี่ยนเป็นตอนเช้าไม่ได้ครับผมไม่น่าไปยิงมันเลย เป็นกลางคืนฝนตกแบบนี้นี่ไม่น่าใช่เรื่องดี แต่ยังไม่มีเอฟเฟกต์อะไรเกิดขึ้นนะ ก็หวังว่าจะไม่มีสิ่งไม่พึงประสงค์เกิดขึ้น ยังยังไม่มีอะไรอืดถึงไหมโอ้ถึง ไม่ชาร์จพลังเล่นดีกว่า รู้สึกเสียสมาธิ อ่ะ ยังเดินเกมได้อยู่ตอนนี้ไม่มีปัญหาอะไร เฮ้ยเหยียบเมฆแบบนี้ไม่ค่อยชอบเลย จะตกอีกไหมเนี่ย ฮึด อ่า พลาดก็คือตกเหวตายสินะ อืม โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย แล้วจะไปรับทำไม อ่ะโอเค เริ่มใหม่ ตรงนี้นี่ เปลี่ยนเป็นตอนเช้าแล้ว แล้วก็หวังว่าจะไม่ตายโง่ๆแบบเมื่อกี้นี้อีก นี่เรายิงดักไปก่อนเลย อยู่ดีๆก็ตายแบบโง่ๆได้ยังไง ฉันรู้สึกผิดมากเลย งั้นก็เท่ากับว่าเมื่อกี้เป็น first day สินะ เฮ้ยเดี๋ยว ตกใจ ต้องกระโดดไปสินะ อือ พืชเราเราจะไม่ตายครับ เราจะไม่ตายแบบตอนแรก เราจะวิ่งด้วยความแบบระมัดระวัง เฮ้ย อือ อุ้ยอุ้ยมีแตกตัว มีแตกไอ้ตรงนั้นต้องมีของอยู่ อุ้ยแล้วก็เกือบตก เออ ป้าบไป โอเค ยังผ่านไปได้ด้วยดี แสดงว่าเกรดยังไม่โอเค มันต้องผ่านไปได้ด้วย A อ๋อไม่ใช่ เอ้ย กระโดดทำไมเพื่อน เฮ้ย มีเรื่องที่เก็บอยู่อะแต่คงไม่จำเป็นหรอก เริ่มจะแยกแยะระหว่างไอ้ก้อนพลังงานกับก้อนเลือดไม่ออกแล้ว อ่า ข้างบนนี่น่าจะใช้รัด ต้องใช้รัดบังคับตั้งแต่นี้เลยเหรอ เอ้ย แต่ผมรู้สึกว่าเดินไปทางขวาฉากก็ไปได้นะ แต่ขึ้นมาบนนี้ก่อน ไม่มีอะไรเลยเหรอ อ้าว โปโตแมน นายมีบทด้วยเหรอเนี่ย อะไร เขาจะทำอะไรเรา แค่เนี้ย แค่มาคุยกัน ไม่คิดจะให้อะไรกันเลยเหรอ ใจคอทำด้วยอะไร อุ้ย เต็มหน้าเลย เฮ้ยมีน็อตต้องเก็บคือน็อตตอนนี้นี่ยังไม่รู้นะว่า ทำไมบันไดมันมันเหมือนตกขอบ ฮึบอ่าไปไม่ถึง ไม่เป็นไรใช้ใช้ลัสก็ได้ ถึงไหมเนี่ยเฮ้ยถึงถึง อ่า ไม่รู้นะว่าน็อตที่เก็บได้ตอนนี้ไปทำอะไรได้บ้าง แต่เดี๋ยวอีกไม่นานผมว่าคงได้รู้กันครับหรือว่ามันจะเป็นฉากจบรับเกมอะไรหรือเปล่าเก็บน็อตได้ถึงเท่านี้เท่านี้แล้วจะมีฉากจบใหม่ให้ ไม่น่าใช่น่าจะแค่ซื้อของ อุ้ย โอเค เดี๋ยวเราต้องจำแล้ว สีเหลืองนี่ คือเลือด ส่วนสีแดงนี่คือ อะไรนะสีแดงนี่คือพลังงานเออ โหยิงมันละงานนี้จริงๆพวกนี้ก็ฟาร์มได้นะ เฮ้ยเจอบอสแล้ว อ่า โอ้โหฉากเปิดตัวอย่างอลัง เดี๋ยวเรามาดูกันครับบอสมีความอุ้ย คือมันจะทำความสามารถอะไรมาถึงก็เล่นแรงกันอุ้ยอุ้ยเดี๋ยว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  เว้ยแล้วผมจะไปวิ่งปะทะกับมันทำไม อืมอืม อุ้ย Come on อุ้ย ยิงยิงเฉียงอีกก็ได้เหรอ เวลาเวลามันเปิดไฟฟ้านี่เรายิงมันไม่ได้ด้วยนะ โอ้ยกะพลาดไปหน่อย โอ้ยโอ้ยอ้า อ้าปากลองสะดังเลย โอเคสองเดทแล้ววันนี้ เดี๋ยวจะมานับกันครับเดี๋ยวจะบอกเดี๋ยวเดี๋ยวจะพยายามบอกทุก พยายามบอกตอนท้ายคลิปว่าแต่ละคลิปที่ตายไปกี่ครั้งเดี๋ยวมารวมเดทกัน เฮ้ยอุ้ยหลบไม่ลืมหลบลืมหลบ เอ้ยอย่าอย่าอย่าเดี๋ยวตกเดี๋ยวตก อันนี้นี่ยังดีนะไม่เหมือน เอ็กซ์ ห้า เอ็กซ์ ห้า ตอนสู้กับม้าบินนี่ โดนไฟฟ้าเอ้ยไม่ใช่โดนไฟฟ้าเวลาโดนมันชนทีนี่แทบจะตกขอบแมป นี่หลบได้ท่าเดิมๆใช้กับเซนไม่ได้ผลหรอกอืม เอ้ย ไม่ได้แดกรอบนี้ รู้หมดแล้ว อึ๊บอึ๊บอึ๊บแน่จะเนียนมันจะมาแล้ว Thunder Blow ไม่ได้แดก รอบนี้มันดึงเข้าหาตัวมัน เอออืม แลกเลยแล้วกัน ในที่สุด ฉันก็ปราบได้แล้ว ไอ้มนุษย์เมฆ โอ้โห ได้ Thunderbolt มาจริงด้วย โอ้ชื่อ skill โคตรสุดยอด ฉันได้ Thunderbolt มาแล้ว มันเป็นสุดยอดพลังเลยดรไวลี่ ใช่ ฉันหวังว่าจะใช้มันในทางที่ดูที่ถูกนะกับพลังนี้ พลังไฟฟ้างั้นเหรอ เดี๋ยวต้องดูกันครับว่าพลังไฟฟ้าจะไปทำอะไรได้ Thunderbolt อ่ะโอเคครับสำหรับวันนี้ก็ขอพักไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ To be continue เจอกัน part หน้าครับ บ๊ายบาย